หลังจากโซเวียตล่มสลายเป็นที่เข้าใจกันว่ารัสเซียไม่มีความสามารถในการแข่งขันกับอเมริกาในด้านเทคโนโลยีด้านการทหารและทุกอย่างก็ชัดเจนขึ้นเมื่อรัสเซียได้เริ่มลุกรานยูเครนรัสเซียใช้วิธีการเดิมที่เคยใช้ในยุคโซเวียตโดยเชื่อมั่นว่าด้วยจำนวนที่มากกว่าของกำลังพลและอาวุธยุทโธปกรณ์จะสามารถนำชัยชนะมาให้กับพวกเขาเหมือนในอดีตนอกจากวิธีการรบแบบเดิมๆทั่วโลกยังได้เห็นถึงความไม่พร้อมของกองทัพรัสเซียและได้เห็นถึงขีดความสามารถที่ด้อยกว่าของอาวุธของรัสเซียอีกด้วย ในการลุกรานยูเครนในช่วงแรกรัสเซียใช้อากาศยานเช่นเครื่องบิน Su-34 บินต่ำทิ้งระเบิดซึ่งวิธีการเช่นนี้ทำให้อากาศยานรบของรัสเซียสูญเสียอย่างหนักแม้ว่าการบินต่ำจะสามารถทำให้สามารถหลบเลี่ยงการถูกตรวจจับด้วยเรดาร์ได้แต่มันทำให้อากาศยานของรัสเซียอยู่ในความเสี่ยงที่จะถูกต่อต้านจากอาวุธต่อต้านอากาศยานระยะใกล้ทั่วโลกจึงได้เห็นภาพอากาศยานรบขั้นสูงของรัสเซียที่มีมูลค่าและราคามหาศาลต้องกลายเป็นเหยื่อของอาวุธต่อต้านอากาศยานราคาถูกมีการวิเคราะห์ว่าหากเป็นสถานการณ์เดียวกันอเมริกาจะใช้เครื่องบิน เอฟ สิบห้า อี ที่มีบทบาทหน้าที่คล้ายกับ Su-34 ทำการโจมตีด้วยระเบิด JDAM นำวิถีด้วย GPS หรือระบบนำวิถีด้วยดาวเทียมหรือใช้ระเบิดล่อนนำวิถีด้วย GPS ที่มีพิสัยไกลกว่าในการโจมตีโดยทำการโจมตีจากระดับความสูงและระยะห่างที่ปลอดภัยซึ่งรัสเซียใช้วิธีการที่แตกต่างออกไปโดยการบินต่ำจึงทำให้เกิดความสงสัยและเป็นที่จับตามองว่าหรือที่จริงแล้วรัสเซียรู้ดีถึงความเสี่ยงที่เพิ่มมากขึ้นแต่อากาศยานรบของรัสเซียไม่สามารถทำการโจมตีจากระดับความสูงและระยะห่างที่ปลอดภัยได้เนื่องจากระบบนำทางด้วยดาวเทียมของรัสเซียไม่มีประสิทธิภาพจึงจำเป็นต้องทำการบินต่ำเพื่อให้สามารถโจมตีได้อย่างแม่นยำมากขึ้นซึ่งข้อสังเกตนี้เชื่อมโยงกับภาพที่ถูกเปิดเผยในโซเชียลมีเดียเมื่อหลายปีก่อนซึ่งภาพดังกล่าวคือภาพภายในห้องนักบินของเครื่องบิน Su-34 ที่ปฏิบัติภารกิจในซีเรียมีการติดตั้งระบบนำทาง GPS ของอเมริกาซึ่งเป็นระบบ GPS ที่ใช้ทางพาณิชย์ในตอนนั้นเป็นที่พูดถึงอย่างมากว่าระบบนำทางด้วยดาวเทียมของรัสเซียนั้นไม่มีความสามารถจึงต้องพึ่งระบบนำทางด้วยดาวเทียมของอเมริกา ที่จริงแล้วโซเวียตพัฒนาระบบนำทางด้วยดาวเทียมตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันกับช่วงเวลาที่อเมริกาพัฒนาระบบนำทางด้วยดาวเทียมที่เรียกว่า GPS ซึ่งระบบนำทางด้วยดาวเทียมของโซเวียตถูกเรียกว่า GLONASS และเปิดใช้งานในช่วงยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันกับที่อเมริกาเปิดใช้งานระบบ GPS เช่นเดียวกับระบบ GPS ของอเมริกา ระบบ GLONASS ของรัสเซียมีการเปิดใช้งานทั้งเพื่อการพาณิชย์และเพื่อการทหารแต่การใช้งานนั้นค่อนข้างมีปัญหา ทั้งการใช้งานได้จำกัดมาก โดยใช้งานได้บางพื้นที่ และมีปัญหาเรื่องความแม่นยำ ซึ่งอาจจะเป็นผลมาจากโซเวียตล่มสลาย ทำให้ขาดแคลนเงินทุนในการพัฒนาระบบดังกล่าว จนกระทั่งรัสเซียอยู่ภายใต้การนำของวลาดิเมียร์ปูติน รัสเซียจึงกลับมาให้ความสำคัญในการพัฒนาระบบนำทางด้วยดาวเทียมของตนอีกครั้ง ซึ่งมีข่าวว่าในช่วงปี สองพันสิบ องค์กรด้านอวกาศของรัสเซียใช้งบประมาณของตนไปมากถึงหนึ่งในสามในการพัฒนาระบบ GLONASS สื่อจากรัสเซียได้อ้างว่าระบบ GLONASS ของพวกเขามีความสามารถเทียบเท่าระบบ GPS ของอเมริกา สามารถใช้ระบบนำทางด้วยดาวเทียมดังกล่าวได้ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศ และในปี สองพันสิบเอ็ด ดาวเทียมจำนวน ยี่สิบสี่ ดวง ทำให้ระบบ GLONASS สามารถใช้งานได้ทั่วโลก และการพัฒนาครั้งล่าสุดของระบบ GLONASS ก็คือ GLONASS เค สอง ที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งการพัฒนาครั้งล่าสุดนี้ทำให้ดาวเทียมมีอายุการใช้งานยาวนานมากขึ้น มีความแม่นยำมากขึ้นเป็นสองเท่าจากเดิม และถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในกองทัพรัสเซีย แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น มันก็ยังมีภาพเปิดเผยในโซเชียลมีเดียเมื่อไม่นานมานี้แสดงให้เห็นถึง Su-34 ลำหนึ่ง บินต่ำโจมตียูเครนด้วยระเบิดไม่ทราบชนิด ซึ่งเป็นภาพที่ไม่ได้เห็นมานาน เนื่องจากความสูญเสียอย่างหนักในช่วงแรกของการลุกราน รัสเซียจึงได้ยุติวิธีการดังกล่าวไป แต่เพื่อความเป็นธรรมก็ต้องแจ้งให้ทราบว่า ภาพที่ปรากฏล่าสุดยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นภาพจริง หรือเป็นภาพที่ปลอมขึ้น แต่ถ้าสมมุติว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพจริง มันก็อาจจะหมายความว่า ระบบทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ยูเครนได้รับมาจากชาติพันธมิตรนั้น มีประสิทธิภาพเหนือกว่าระบบสงครามของรัสเซีย ระบบ GLONASS ไม่มีประสิทธิภาพหรือความสามารถตามที่อ้าง หรืออาจจะหมายความว่ารัสเซียกำลังประสบปัญหาขาดแคลนอาวุธนำวิถี จึงต้องใช้เครื่องบินบินต่ำเพื่อให้สามารถทิ้งระเบิดไม่นำวิถีได้อย่างแม่นยำมากขึ้น ซึ่งข่าวเกี่ยวกับการขาดแคลนอาวุธของรัสเซียมีปรากฏตามสื่อต่างๆบ่อยครั้ง ซึ่งมันสอดคล้องกับการที่รัสเซียร้องขอความช่วยเหลือจากเกาหลีเหนือและอิหร่านในการลุกรานยูเครน นอกจากนั้นยังได้มีการตรวจสอบซากอาวุธที่รัสเซียใช้โจมตียูเครนพบว่ารัสเซียลักลอบใช้ชิ้นส่วนไฮเทคจากตะวันตกโดยจัดหาผ่านประเทศบุคคลที่สาม เมื่อรัสเซียถูกคว่ำบาตรอย่างหนัก จึงจัดหาชิ้นส่วนไฮเทคจากต่างประเทศได้ยากขึ้น จึงเป็นไปได้ที่รัสเซียจะกำลังประสบปัญหาเรื่องการขาดแคลนอาวุธ